ปิ้งจบจ๋าใช่ไหม
สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินดี้นะคะ วันนี้น้องณิชา กินข้าวกับอะไรคะ หนู หนูเฝ้าอะไรลูก หนูเฝ้าอะไรนี่ลูก
ไม่จบ
โอ้ปิ้งจบ จะกินปิ้งจบเหรอคะ ปิ้งจบอยู่ไหน ไหนปิ้งจบอ่ะ ไหนปิ้งจบลูก โอ้นี่ปิ้งจบ นี่ปิ้งจบนะคะ
เออมันจะตก นั่งเฝ้าปิ้งจบอยู่นี่แหละนั่งเฝ้าปิ้งจบอยู่นี่แหละอ่า
ป้าตัวใหญ่ค่ะ
เออเบิ้งกบดูหรอ ดูกบพี่น้องนะกบกบสวยสวยเลยนะครับสามหีบครับวันนี้ครับ
ตัวใหญ่มาก
ปิ้งให้ลูกสาวกินสามหีบครับพี่น้องครับวันนี้ครับ อ่า อิ่มบ่ลูกสามหีบนี่ แปดโตเลยลูก
เอากบมาจากบ้านย่านะคะ
เออ ไหนรู้เอาตัวไหนสี่ได้ลูกเอาตัวไหนสี่บ้างกันนะ จะเอาตัวไหนลูกไหนจะเอาตัวไหนจะเอาตัวไหนจะเอาอะไรจะเอาตัวไหน
เอาชี้มาชี้มา ชี้มาลูก
จะเอาตัวไหนลูกโอ้จะเอาตัวนี้บ่ลูกอ่ะเอ้ย
โอ้โอ้ พี่ชายชอบกินปิ้งจบ
วันนี้หนูจะได้กินอะไรลูก ปิ้งจบจ๋าไอ้ลูกเอาปิ้งจบ
นี่
อืม อร่อยไหมลูกปิ้งจบอ่ะ
ปิ้งจบอร่อยไหมคะ
อร่อยไหม อร่อยไหมลูกเอาจะครับไปทอด
หนู
หนูจะได้กินปิ้งจบแล้ววันนี้เย่เย่ก่อนเร็ว่เย่ก่อนเร็วเย่ก่อนเร็วเย่ก่อนเย่ก่อนเย่ก่อนนะที่จะได้กินปิ้งจบแล้วนะ
เย <laughs> โอ้ ปิ้งจบปิ้งจบปิ้งจบ
ครับกบเลี้ยงพี่น้องครับกบเลี้ยงครับกบเลี้ยงกบเลี้ยงนะเอามาจากบ้านไปบ้านเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็เลยเอามานำนะครับ
ปิ้งจบ
ปิ้งจบจ๋า
กินอะไรนะคะลูก หนูกินอะไรแล้วคะพูดก่อน
พูดชัดๆสิ
ไม่จบ
อีกทีนึง ปิ้งอะไรนะคะ
ไม่จบ
ปิ้งจบ
เออ
โอเค น้องณิชากินปิ้งจบนะคะ
เอา หอมปลาก่อนหอมปลาก่อนจะได้กินปิ้งจบไหม
จุ๊บป๊าป๊าก่อนจะได้กินปิ้งจบไปเลย
จะได้กินปิ้งจบหอมก่อนแล้ว อะไรลูกเสียงอะไรเสียงอะไร ดูนะปิ้งจบจะไหม้แล้วนะ
กลิ่นหอมมากเลยปิ้งจบนี่
ไหม้หรือยังลูกสุกหรือยังไปไหนปลาก่อนปลาดูก่อนสุกแล้วสุกแล้วเหรอ สุกแล้วบ่ลูกอะไรอะไรอะไร ไหนปลาดูก่อนปลาดูก่อนสุกหรือยังใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องครับใกล้แล้ว
โอเคนะคะพอหรือยัง อืม
แล้ว
ใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว
ไก่ร้องเหรอลูก
นี่นี่เสียงอุ้ยหุยเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ
โอเค
อัศจรรย์ใจพี่น้องครับปิ้งจบนะปิ้งจบนะครับน้องณิชาชอบที่สุดก็คืออะไรลูก ปิ้งจบ
ก็คืออะไรนะคะ พูดก่อน
<laughs>
<laughs>
มันคืออะไรลูก
มันคือ
จบ
ปิ้งจบนะฮะ
เอาปิ้งจบนะคะ น้องณิชาดีใจจะได้กินปิ้งจบ โอ้เหลืองแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้นิชาบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายพอแค่นี้ก่อน
บ๊ายบายก่อนไหมบ๊ายบายแม่ก่อนบ๊ายบายกล้องหน่อยนะ
บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายจุ๊บด้วย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บด้วยเลย
จุ๊บ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ